ดราม่าใบแดง ทรอย ดีนี่ย์ ชี้ฟานไดค์ใช้ลูกเล่นทำให้กอร์ดอนโดนไล่ออก ทรอย ดีนี่ย์ อดีตกองหน้าชื่อดังแสดงความเห็นที่แตกต่างออกไปจากกูรูหลายคน โดยเชื่อว่าเฟอร์จิล ฟานไดค์กัปตันทีมลิเวอร์พูลมีส่วนทำให้แอนโทนี กอร์ดอนปีกของนิวคาสเซิลโดนใบแดงในเกมที่หงส์แดง บุกไปเอาชนะ สามสอง ดีนี่มองว่าเป็นลูกเล่นของฟานไดค์ในขณะที่กูรูอย่างอลันเชียเรอร์และเธียร์รี่ อองรี ต่างเห็นตรงกันว่าการเข้าปะทะของกอร์ดอน สมควรเป็นใบแดง ดีนี่กลับมองว่าฟานไดค์ใช้ประสบการณ์และความฉลาดในการดึงดูดความสนใจจากผู้ตัดสิน เฟอร์จิล ฟานไดค์ใช้ลูกเล่นด้วยเช่นกัน ดีนี่กล่าว เขาล้มลง สองสาม ครั้ง เพื่อให้ วี เอ อาร์ ตรวจเช็คจังหวะดังกล่าว ดีนี่ยังให้ความเห็นในมุมของกองหน้าว่า กอร์ดอนเพียงต้องการสร้างความมุ่งมั่นให้กับเกม แต่กลับเข้าปะทะผิดจังหวะ และกลายเป็นช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดในห้องแต่งตัว ช่วงเวลาที่โดดเดี่ยวที่สุด ก็คือเมื่อคุณเดินเข้าไปในห้องแต่งตัวเพียงคนเดียว คุณเริ่มคิดว่า โอ้พระเจ้า ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย ตอนนี้ทุกคนต้องเกลียดฉันแน่ๆ ดีนี่กล่าว